สื่อการ เรียนนี้ จัดทำขึ้น สำหรับผู้ที่เรียน หรือผู้ที่สนใจ เกี่ยวกับ ระบบทำความเย็นและปรับอากาศ โดยระบบทำความเย็นและปรับอากาศ มีหลักการ เบื้องต้น ดังนี้ หลักการเบื้องต้นของการทำความเย็นคือ การทำให้สารทำความเย็นหรือ refrigerant เกิดการเปลี่ยนแปลงของสถานะ เพราะในการเปลี่ยนแปลงของสถานะของสาร ต้องใช้ความร้อนแฝง การเปลี่ยนแปลงของสถานะทำความเย็น จากสถานะของเหลวกลายเป็นแก๊ส นั้น จะดูดความร้อนบริเวณข้างเคียงไป จึงทำให้บริเวณนั้น มีอุณหภูมิลดลงหรือที่เรียกว่า เย็น วัฏจักร ของการทำความเย็นและ ระบบปรับอากาศ ซึ่งวัฏจักรการทำความเย็น และระบบปรับอากาศนั้น มีหลายระบบ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่าง การทำความเย็น แบบระบบอัดไอ หรือ Vapor Compression System โดยมีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง Compressor สอง Condenser สาม วาล์วลดแรงดัน สี่ Evaporator หรือ Evaporator ซึ่งทั้งสี่ส่วนที่กล่าวมานั้นจะเป็นส่วนประกอบของระบบอัดไอ โดยวัฏจักรระบบอัดไอมีการทำงานดังนี้ เริ่มจาก คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์เป็นเครื่องดูดและอัดสารทำความเย็น ซึ่ง จะดูดสารทำความเย็น จากท่อ suction line แล้วอัดสารทำความเย็น ให้เป็นสถานะแก๊ส ไปยังท่อ discharge line อยู่ตรงนี้ ท่อ discharge line แล้วดันสารทำความเย็นให้ไหลเข้าสู่ คอนเดนเซอร์ ซึ่งคอนเดนเซอร์มีหน้าที่ในการควบแน่นหรือระบายความร้อน การระบายความร้อนนั้นจะระบายความร้อนโดยอากาศหรือน้ำ เพื่อให้สารทำความเย็น จากสถานะแก๊สกลายเป็นของเหลว ตรงนี้จะเปลี่ยนจากสถานะแก๊สกลายเป็นของเหลวหรือเรียกว่าการควบแน่น และจะถูกดันไปยังท่อ liquid นะครับไหลมาสู่อุปกรณ์ลดแรงดันหรือ expansion valve อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแรงดันให้ไหลเข้าไปใน evaporator นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ควบคุมแรงดันตรงนี้มีหน้าที่ฉีดหรือควบคุมแรงดันของน้ำยา ซึ่งในการฉีดน้ำยานั้นจะเป็นโมเลกุลหรือเป็นละอองนะครับ เพื่อที่จะให้เคลื่อนตัวเข้าไปสู่ evaporator หรือ evaporator ซึ่งตรงนี้มีหน้าที่รับสารทำความเย็นที่ถูกฉีดเข้ามา โดยสารทำความเย็นนี้จะเดือด ซึ่งเกิดจากการฉีดเข้ามาทำให้สารทำความเย็นเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ ซึ่งบริเวณนี้จะดูดซับความร้อน จึงทำให้บริเวณรอบข้างมีอุณหภูมิลดลง จากนั้นสารทำความเย็นก็จะถูกดูดกลับไปยังคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งท่อตรงนี้คือเรียกว่าท่อ suction line suction line ตรงนี้จะเป็นท่อขนาดใหญ่ ซึ่งโมเลกุลของสารที่เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นแก๊สนะครับอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนตัวช้า จึงทำให้บริเวณท่อที่เป็นท่อ suction line ต้องเป็นท่อขนาดใหญ่เพื่อให้โมเลกุลนั้นเคลื่อนได้สมดุลระหว่างการดูดของคอมเพรสเซอร์และก็การอัดของคอมเพรสเซอร์ที่จะให้ไหลครบกระบวนการในวัฏจักร จากนั้นคอมเพรสเซอร์ก็จะดูดสารทำความเย็นอีกรอบแล้วก็อัดสารทำความเย็นในฐานะแก๊สไปยังคอนเดนเซอร์อีกครั้งหนึ่งและเป็นวัฏจักรต่อไป ซึ่งหลักการทำงานเบื้องต้นของการทำความเย็นและปรับอากาศก็มีเพียงเท่านี้